ผมโยด ไม่ลง ตามระเบียบ
นะไปเรียบร้อยดีไหม มีเหตุการณ์ไหม เหตุการณ์ปกตินะ อืมระวังโควิด แล้วก็ อย่างอื่นก็ความปลอดภัยเป็น เอ อ่าโอเค เอา
การจราจรบนถนน คล่องตัวกันหน่อยครับแล้วก็
อ่าไม่แออัดใช่ไหม
อุบัติเหตุ ครับคล่องตัวแล้วก็การอุบัติเหตุ
โอเค แล้วเราเป็น เป็นเรื่องความมั่นคง ที่ผ่านมามีอะไร เอาเอาของมามอบ ซึ่งหลายคนได้อยู่กับครอบครัว พวกเราไม่ได้อยู่กับครอบครัว ก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะครับที่จะต้อง นะ โอเค มาภูธรมาอีกชุดหนึ่งมา เอาภูธรมาไหนมาเอามาภูธรเอามาโอเค
มาถอเดียวเลยครับ
เอา
รับเลยขึ้นมารับเลย
โอเค เอาขึ้นมารับเลยเอา โอเค เอาเลย ขอบใจมาก ในนามของกระทรวงมหาดไทย ในนามของรัฐบาล ปฏิบัติหน้าที่ ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วก็เก้า นะครับประกอบกับช่วงนี้ ในช่วงเทศกาล โอเค โอเค โอเคครับ เอาเอาน้ำมาเร็ว น้ำเอาใครมารับน้ำเอามาเอารับเออโอเค ครับวันนี้ก็ถือว่ามาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่ ที่ปฏิบัติหน้าที่ในด่านที่ดูแลเรื่องความปลอดภัย ในช่วงเจ็ดวันอันตรายนะครับ ซึ่งถือว่า ในช่วงที่เทศกาลปีใหม่ปีนี้เนี่ย เป็นปีที่มีความพิเศษเพราะว่ามีสถานการณ์ ของโควิด สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นะอยู่ด้วยเนี่ย ทุกด่านก็ต้องมีความระมัดระวังในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชน ในการสัญจรของพี่น้องประชาชนแม้ว่ารัฐบาลจะขอความร่วมมือ ว่าใน ช่วงอย่างนี้เนี่ยก็อยากจะให้ทุกท่านได้อยู่กับบ้านนะครับได้อยู่กับครอบครัว แต่หากกรณีมีความจำเป็นต้องสัญจรไปมาเนี่ย ก็ขอได้ ระมัดระวังในการเดินทาง นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การสวมใส่หน้ากาก การที่จะรักษาระยะห่าง การใช้แอลกอฮอล์ล้างมือนะครับรวมถึงขั้นตอนการวัดอุณหภูมิต่างๆเนี่ยก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับว่าให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งอาจจะมีการตรวจดูเพื่อที่จะไม่ให้การขยายตัวของโควิด สิบเก้า เนี่ยได้ แพร่กระจายไปนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็ขอความร่วมมือในเรื่องการเดินทางเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนเนี่ย การลดอุบัติเหตุเนี่ยยังมีความจำเป็นอยู่นะครับ ในขณะที่พี่น้องประชาชน ไม่มาใช้ ถนน หรือว่าไม่ใช้ยานพาหนะมากนักเนี่ย สิ่งตามมาก็คือมีพี่น้องประชาชนบางบางกลุ่ม ขับรถเห็นว่าถนนโล่งเนี่ยก็ขับรถเร็วขึ้น นะครับก็ขออยากขอความร่วมมือนะครับไม่ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับเพราะว่าอุบัติเหตุในช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ย เท่าที่ได้รับรายงานเนี่ยยังถือว่าขับรถเร็วเป็นสาเหตุหลักในการที่ทำให้เกิดการเสียชีวิต แล้วก็ดื่มแล้วขับก็ยังเป็น สาเหตุรองลงมาเพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสนี้ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่าใช้รถใช้ถนนต้องมีความระมัดระวังไม่ขับรถเร็วดื่มแล้วไม่ขับนะครับ ทุกครั้งที่ท่านขับรถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับหรือว่าต้องใส่ ดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่พี่น้องทำเรื่องหน้ากาก อนามัยต้องใส่ควบคู่กับหมวกกันน็อกครับ